ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าน้ำจะเข้าไม่ได้เลยนะครับ เราต้องหาถุงอะไรมา ปิดให้ดีนิดนึงครับ
คือห้ามให้คอยโดนน้ำ
ใช่ครับใช่ หรือโดนก็ได้แต่
เราต้องเป่าให้แห้ง
ถ้าเราต้องเป่าให้แห้งนะครับ
ก่อนสตาร์ทรถนะครับ
อย่างเงี้ย ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมตั้มone2auto นะครับวันนี้มาพบกับ tumtips นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอเรื่อง เกี่ยวกับการล้างห้องเครื่องแล้วกันนะครับที่เวลาเราอยู่บ้านนะครับเราอาจจะไม่ได้มีน้ำยาล้างห้องเครื่องเองนะครับ แล้วเราสามารถที่จะเอาของที่มีอยู่ในบ้านนะครับเอามาประยุกต์นะครับในการล้างห้องเครื่องได้ ง่ายๆนะครับโดย นะครับผมแนะนำก่อนเลยอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับวันนี้นะครับ เอาแบบ ฉบับแม่บ้านแม่บ้านแล้วกันนะครับแต่ได้ผล 100% นะครับ กับกาบ
เป็ดครับพี่ตั้ม
โอเคเป็ดครับนะครับมีน้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับก็คือเราจะใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับแทนนะครับแล้วก็มี แฟบครับผม นะครับ แฟบหรือว่าผงซักฟอกนะครับเราจะใช้แฟบนะครับเป็นตัวส่วนผสมนะครับกำจัดกับเป็ดนะครับอันนี้นะครับแล้วก็มี ที่ฉีดนะครับเขาเรียกว่าฟ็อกซี่นะครับในการ จะใช้ ฉีดนะครับล้างห้องเครื่องนะครับ ฟองน้ำนะครับแปรงสีฟันนะครับ ตัวขัดสีนะครับตัวทานะครับผมบอกว่าถังน้ำนะครับพวกนี้สามารถทำล้างห้องเครื่องสะอาด ได้เลยนะครับฉบับเต็นท์เลยนะครับผมบอกว่าวันนี้เนี่ยใครที่มีรถนะครับแล้วไม่ได้อยากซื้อ น้ำยาล้างห้องเครื่องเองนะครับเพราะอาจจะว่าแพงนะครับเราใช้ประยุกต์ได้นะครับจัดไปก็มาถึงส่วนผสมนะครับวันนี้เราก็ต้องใช้น้ำนะครับ2ส่วนนะครับโดยการกรอกน้ำขึ้นมานะครับ กรอกน้ำเข้ามานะครับ2ส่วนนะครับ ระดับน้ำนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเห็นกันนะครับ เราจะ แล้ว ต่อไปนะครับเราจะใส่แฟบนะครับลงไปก่อนนะครับ ยัดแฟบลงไปก่อนนะครับ2กำมือนะครับเราก็ใส่ไปใครที่มีเป็นแบบซองนะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับ เราก็ใส่นะครับใครไม่อยากขัดเยอะนะครับไม่ต้องใช้แรงนะครับก็ ใช้แฟบเยอะหน่อยนะครับ เราใส่ลงไปละนะครับ แป๊บนึงนะครับผมล้างมือก่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใส่เป็ดนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเราบอกว่าวันนี้เป็ดเป็นส่วนผสมนะครับ เราบีบเป็ดลงไปนะครับ น้ำ2ส่วน เป็ด1ส่วนนะครับผงซักฟอกนะครับ3กำมือนะครับเราก็มาเขย่านะครับแล้วก็มาฉีดนะครับ ถามว่าถ้าเป็นตัวใหม่ๆนะครับอาจจะต้องคุมนะครับเดี๋ยวเราจะให้นะครับ น้องต้นของเรานะครับต้องบอกว่าน้องต้นก็เป็นทีมงานของ one2auto ที่เป็นช่างใหญ่นะครับที่ชำนาญการนะครับด้านการทำงานเกี่ยวกับพวกล้างห้องเครื่อง เราจะควร ปิดส่วนไหนนะครับคุมส่วนไหนนะครับเพื่อไม่ให้รถเนี่ย เกิดการสะดุดหัวเทียนน้ำเข้าหรืออะไรพวกนี้หรือระบบไฟนะครับเดี๋ยวให้น้องต้นเป็นคนอธิบาย
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถรุ่นเก่านิดนึงนะครับก็เบื้องต้นตัวนี้สำคัญมากครับ ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าน้ำจะเข้าไม่ได้เลยนะครับเราต้องหาถุงอะไรมา ปิดให้ดีนิดนึงครับ
คือห้ามให้คอยโดนน้ำ
ใช่ครับใช่ หรือโดนก็ได้แต่
เราต้องเป่าให้แห้ง
ถ้าเราต้องเป่าให้แห้งนะครับ
ก่อนสตาร์ทรถนะครับ
อย่างเงี้ย ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับหลังจากฉีด ล้างห้องเครื่องนะครับไป5นาทีนะครับเราก็ทิ้งไว้สัก5นาทีนะครับ แล้วเราก็มาลงมือกันนะครับว่าขัดนะครับส่วนที่สกปรกนะครับให้คราบทุกอย่างหายไปนะครับน้ำนะครับเราก็จะผสมแฟบนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ในการชำระล้างสิ่งสกปรกนะครับอะไรที่เป็นคราบหนักๆนะครับเราจะใช้นะครับน้ำยาเข้าไปช่วยอีกทีนะครับที่เราฉีดไม่ถึงนะครับ
อันนี้ผมเห็นอุปกรณ์ที่ใช้นี่คือซื้อใหม่หมดเลย
ซื้อใหม่หมดเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยมีการทำ โดยเฉพาะนะครับให้ลูกค้าทางบ้านดูนะครับหนึ่งเนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นแบบมืออาชีพนะครับเรามีเครื่องมือที่สำหรับล้างรถนะครับที่ โดยเฉพาะนะครับล้างห้องเครื่องโดยเฉพาะนะครับแต่เราอยากจะให้ลูกค้าที่ ติดตาม one2auto นะครับได้ทำเองอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะครับโดยงบประหยัดประหยัดนะครับไม่ต้องแพงแต่รักรถรักษารถไม่ต้องสิ้นเปลืองนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนรถเก่าให้กลายเป็นรถใหม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราจะทำให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับล้างครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาน้ำยามาฉีดน้ำมาฉีดนะครับก็จะหายไปละผมถึงถามว่าเวลาจะทำอะไรนะครับก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับถ้าไม่รู้นะครับคลิปนี้เนี่ยอย่าทำเองก็ปรึกษานะครับ คอมเมนต์ให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์ให้นะครับ ผมมีช่างผู้ชำนาญการนะครับถ้าผมไม่รู้ผมก็จะมาถามหัวหน้าช่างนะครับว่าทำยังไงได้บ้างให้กับผู้ชมนะครับทางบ้าน ประหยัดงบนะครับภรรยาที่บ้านไม่ว่าแน่นอนนะครับเพราะเรารักรถนะครับทางบ้านบอกว่าเอ๊ะจะไปซื้อน้ำยาแพงทำไมอะไรพวกนี้เต็นท์เนี่ยมีน้ำยาดีๆสูตรดีๆแต่ไม่เคยบอกไม่ใช่ครับบอกครับ นะครับแต่ไม่ได้อยากให้คนอื่นเนี่ยเอามาทำตามเพราะว่าเกิดการผสมผิดเนี่ยอาจจะกัดสีของตัวรถได้นะครับคลิปนี้ผมถึงถามว่าเราผสมนะครับให้ดูด้วยนะครับเราถึงบอกว่า ใช้ช่างผู้ชำนาญการมีประสบการณ์นะครับในการดูแลนะครับรถของท่านนะครับทุกอย่างเรา ดูแลอย่างดีนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผมเทิร์นเข้ามานะครับแล้วก็เอามาทำรีวิวแล้วกันนะครับแต่รถคันนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันคุณภาพดีมากเลยเพราะว่าน็อตไม่ขยับเลยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับโอ้โหรถคันนี้ไม่เกิดการชนมาเลยนะครับโอ้โหมีการแต่งมาด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว E ของเขานะครับ เมื่อก่อนนี้เนี่ยก็จะเป็นโอ้ยรุ่นหยดน้ำแล้วด้วยผมถึงถามว่าวันนี้ใครที่ยังไม่มีรถใช้นะครับผมให้ถูกๆนะครับคนอื่นขายเป็นแสนนะครับ150,000 160,000เราไม่ขายใครดูคลิปนี้อยากจะได้รถแบบนี้สภาพนี้รถบ้านๆนะครับ 70,000 มาเอาไปนะครับถูกไหมลองดู วันนี้นะครับกับคลิปนะครับ tumtips คลิปดีๆนะครับสาระดีๆของ one2auto นะครับซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมนะครับผมไม่ได้ต้องการให้คนจะมาเสียเงินเยอะๆนะครับผมอยากจะให้ทุกคนรักรถเหมือนผมแล้วทำยังไงดูแลรถได้ดีนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ one2auto ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าน้ำจะเข้าไม่ได้เลยนะครับเราต้องหาถุงอะไรมา ปิดให้ดีนิดนึงครับ
คือห้ามให้คอยโดนน้ำ
ใช่ครับใช่ หรือโดนก็ได้แต่
เราต้องเป่าให้แห้ง
ถ้า เราต้องเป่าให้แห้งนะครับ
ก่อนสตาร์ทรถนะครับ
อย่างเงี้ย ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม